สร้างแบรนด์ให้ปังด้วยบรรจุภัณฑ์ที่โดดเด่น รานาดารับผลิตซองบรรจุสินค้า เราผลิตมาแล้วมากกว่า หนึ่งพัน แบรนด์ และเรารับผลิตซองในทุกๆ รูปแบบค่ะ ทั้งซองอาหาร เครื่องสำอาง และสินค้าทุกประเภท เราออกแบบให้ฟรี พร้อมพิมพ์สีสวยๆ เพิ่มความโดดเด่นให้กับสินค้า ด้วยระบบที่ทันสมัย สีสันสวยคมชัดได้มาตรฐานสากล เรายินดีให้คำปรึกษาพร้อมพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้มีความโดดเด่นมากขึ้น เพิ่มยอดขายให้กับสินค้าและสร้างแบรนด์ให้เป็นที่น่าจดจำ ราคาถูกมากเพียง สอง บาทต่อซองค่ะ คุณก็สามารถมีบรรจุภัณฑ์สวยๆ ได้แล้วค่ะ รานาดามีซองหลายรูปแบบให้ลูกค้าได้เลือก เช่น ซองซิปล็อกแบบนี้ค่ะ ซองซีลสามด้าน ดูสิมีไซส์จิ๋วๆด้วย น่ารักมากๆเลยค่ะ และซองปิดจุกนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ยังมีซองอีกหลายประเภทและหลายขนาดเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณลูกค้าเลยนะคะ สามารถมาติดต่อรานาดาเพื่อขอคำปรึกษาก่อนได้เลยค่ะ